รักใครแล้วไม่รุ่ง เพราะคุณไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ ความรักเป็นความรู้สึกนะคะ เกิดอะไรขึ้นที่เรารักเขา เกิดความประทับใจครั้งแรกหรือเปล่า เขาอาจจะหล่อสวยมีเสน่ห์ ช่วยเหลือเรา ใจดี ดูแล้วอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกันขณะที่เราได้คบกัน เราได้ทำความรู้จักเขามากขึ้น เขาอาจจะไม่ไม่ใช่ ไม่ได้คิดอะไรกับเรา แต่เรารักเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราต้อง มีความ ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรนะคะ หรือความใกล้ชิด ความใกล้ชิดก็จะทำให้เรารักเขาเหมือนกัน ทำให้เราประทับใจเขาเมื่ออยู่ใกล้กัน ให้เรากลับมาถามตัวเราเองว่าเมื่ออยู่ใกล้เขาแล้วเรามีความรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์เราเป็นแบบไหน เราจะไปต่อหรือเราจะหยุด อันนี้เราก็ต้องมาถามตัวเราเองให้ชัดเจนก่อนนะคะ คุณอาจจะเปรียบเทียบกับคนรักเก่า หรือคนที่คุณรู้จักใกล้ๆเคียง แล้วคุณมีความรู้สึกว่า เขาดีกว่าคนอื่นๆ คุณเลยเลือกที่จะรักเขา ทำให้คุณมองไม่เห็นถึงจุดบกพร่องของเขา ความรักของคุณก็ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้น คุณก็ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ไอ้สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณเข้าใจ มันใช่ความรักที่แท้จริง จากคุณหรือจากเขา ที่สามารถให้คุณตามความคาดหวังของคุณได้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ทำให้คุณ เกิดความลงตัว ความเหมาะสม ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเพื่อนๆยังลังเลสงสัย หรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเรารักเขาเพราะอะไรนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกกับการเจอรักใหม่ ที่เข้าใจแล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ดร.ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ